ครับเกิดแผ่นดินไหวความแรง หกจุดแปด นะครับบริเวณเชิงเขาหิมาลัยใกล้เมืองศักดิ์สิทธิ์ของทิเบตทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนนะครับและสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนหลายร้อยหลังตามรายงานของทางการจีน ศูนย์เครือข่ายแผ่นดินไหวของจีนระบุว่าศูนย์กลางของแผ่นดินไหวครั้งนี้อยู่ที่เขตทีริง ที่รู้จักกันว่าเป็นประตูสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ทิศเหนือโดยอยู่ห่างจากยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกราว แปดสิบ กิโลเมตรและลึกลงไปใต้ดิน สิบ กิโลเมตรนะครับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นี้ส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงเนปาลภูฏานและอินเดียและมีรายงาน Aftershock อีกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งแรงสั่นสะเทือนของ Aftershock สูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ เก้าโมงเช้าตามเวลาท้องถิ่นโดยในตอนแรกนั้นสำนักงานธรณีวิทยาสหรัฐวัดแรงสั่นสะเทือนได้ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ สื่อของทางการจีนรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตในทิเบตอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนและบาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คนโดยที่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตในพื้นที่อื่นนะครับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวไปถึงเขตซีกาเจของทิเบตซึ่งมีประชากรราว แปดแสน คนและถือเป็นหนึ่งในเมืองศักดิ์สิทธิ์ของทิเบตบ้านเรือนจำนวนมากพังทลายลงมาเจ้าที่กู้ภัยกำลังเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตจากซากปรักหักพังนะครับ องค์ดาไลลามะผู้นำทางจิตวิญญาณของทิเบตแสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสียในเหตุการณ์นี้ ทางการจีนนั้นสั่งปิดเทือกเขาเอเวอเรสต์ในฝั่งของตนหลังแผ่นดินไหวขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นประกาศเพิ่มปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือประชาชนนะครับ สื่อของทางการจีนรายงานว่าเจ้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนถูกส่งไปยังพื้นที่ประสบภัยรวมทั้งสิ่งของบรรเทาทุกข์ต่างๆโดยคาดว่ามีเมืองสามแห่งและหมู่บ้าน ยี่สิบเจ็ด แห่งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้และมีบ้านเรือนเสียหายกว่า หนึ่งพัน หลังนะครับ พื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนซึ่งติดกับเนปาลและอินเดียมักเกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งเนื่องจากอยู่ที่รอยเลื่อนของเปลือกโลกยูเรเชียและอินเดียนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เกิดแผ่นดินไหวในพื้นที่นี้ ยี่สิบเอ็ด ครั้งที่มีความแรงเกิน หกจุดศูนย์ อ้างอิงข้อมูลของสื่อ ซี ซี ที วี นะครับ เมื่อปี สองพันสิบห้า เกิดแผ่นดินไหวความแรง เจ็ดจุดแปด ใกล้กรุงกาฐมาณฑุของเนปาลทำให้มีผู้เสียชีวิตราว เก้าพัน คน รวมทั้ง สิบแปด คนที่ถูกหิมะถล่มบริเวณค่ายพักชั่วคราวเชิงเขาเอเวอเรสต์ด้วยนะครับ